สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องคนที่เข้ามาชมในช่อง Tar Thakan นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับสำหรับบ้านดินนะครับ ก็อัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็ หลังจากคลิปก่อนที่อัปเดตไปนะครับ ก็ยังไม่ทำเสาเลยนะครับ ยังไม่ได้ห่อหุ้มเสานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเนื้อเดียวกันกับผนังแล้วนะครับ ดูกลมกลืนกันมากครับ แข็งแรงครับ ทนทานครับ มือทุบนี่เจ็บแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นส่วนด้านล่างนะครับ ที่ไม่ได้ทำลงมานะครับ เอาแค่ส่วนผนังก่อนครับ ด้านล่างก็ค่อยเก็บงานที่หลังครับ นี่ครับ นี่ก็ ทำการตัดแต่งวงกบ หน้าต่างครับ สวยงามครับ ช่องลมอะไรก็ตัดตัดแต่งเรียบร้อยครับ นี่ก็เพิ่งทาสีไป เมื่อวานเลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งภายนอกและภายในนะครับ นี่ครับ เรามาดูภายในก่อนก็แล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยดูรอบๆครับ นี่ครับ นี่ก็ บางส่วนก็จะทาทับสองชั้นนะครับ เพื่อ อ่าเก็บงานนะครับ แต่ก็รอบสองก็ยังไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ครับ ทำการปรุงสีหมดก่อนครับ นี่ครับ ก็ ภายในครับเรียบเนียนนี่ครับ นี่ก็ทา สองรอบนะครับ สองรอบ ครับ ในช่องลมก็ทาเหมือนกันครับ ครับ ดู เรียบง่ายนะครับ สำหรับบ้านดินทรงโมเดิร์นนะครับ ก็ สีนี่คือคิดค้นกันสองคนกับพ่อเลยนะครับ ดูจาก YouTube ลองทำตามก็รู้สึกว่าจะใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ต้อง คิดค้นขึ้นมาเองครับ นี่ครับ ดูรอบๆครับ เป็นสีดินดานเลยนะครับ สีธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ ปลอดสารนะครับ ปลอดสารแน่นอน ครับ ไม่มีติดครับ แข็งแรงด้วยครับ ติดทนนานนะครับนี่ครับ บางส่วนก็ยังไม่เก็บงานเท่าไหร่ครับ ที่วงกบนะครับ ก็ใช้เวลานานครับ ก็เลย อ่าทาพื้นที่ที่กว้างๆก่อนนะครับ ครับ นี่วงกบประตูนะครับ แล้วก็จะใช้แปรงเล็กๆนะครับมาเก็บงานแล้วกันนะครับ แปรงใหญ่ก็คงจะเปื้อนไปครับ ครับ มาดูห้องด้านในเลยนะครับ ห้องหลักเลยนะครับ ครับ หน้าต่าง หลายบานครับ ครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ก็ มัวแต่ ทำนะครับ ก็เพิ่งได้มาอัปเดตนะครับ เนื่องด้วย อ่า ญาติพี่น้องก็อยากดูครับ แต่ไม่สามารถ อ่า เดินทางมาดูได้ครับ ก็ จะอัปเดตเพื่อให้ดูณบัดนี้นะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ เราก็จะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ต้องใช้ความใจเย็นในการทำครับ ถึงว่าจะ ทำให้เหมือน บ้านดินธรรมชาติธรรมชาตินะครับ นี่ก็เป็นกึ่งผสมผสานครับ อ้อมล้อมด้วยธรรมชาติครับ <laughs> นี่ครับก็ ทั้งนะครับ ตอนขึ้นทาสีนะครับ ด้านบนนะครับ สูงนะครับ ตอนทาสีอยู่นะครับ ในขณะนี้ ครับก็ระบบไฟก็ย้ายไปไว้ทั้งหมดก่อนนะครับ ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ครับ อีกห้องนะครับ ห้องทางด้าน ตะวันออกนะครับ ครับก็ สวยงามเพียงใดก็สามารถคอมเมนต์มาดอกบอกกันได้นะครับ ควรจะทำไปทิศทางไหนนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าเป็นเค้าโครงขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบๆกันเลยนะครับ ว่า เป็นยังไงครับ หลังจากที่ดูจากด้านในแล้วนะครับ ด้านนอกก็จะทาสีหนา ขึ้นอีกนะครับ เพื่อกันฝนกันแดดนะครับ แล้วก็สูตรสีก็ต่างจากด้านในนิดหน่อยครับ ครับ ครับก็หนาครับหนา ทาชั้นเดียวก็อยู่ครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ยังไม่ได้ทำนะทำให้ตัวบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ ครับ หลังใหญ่พอสมควรนะครับ ด้านนี้ก็ว่าจะทำครัวนะครับ ครัวทำกับข้าวนะครับ ห้องครัว ครับ นี่ก็ บางส่วนก็มี นาลึกบางนะครับ ตามก้อนดินนะครับ ก็อาจจะ ไม่เท่ากันนะครับ ครับก็ทดสอบราดน้ำดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีการหลุดล่อนง่ายๆเลยนะครับ ถ้าไม่ฉีดแรงจริงๆนะครับ ทำนองว่าฉีดบังคับให้มันออกมันก็ออกนะครับ ถ้าโดนฝนโดนอะไรปกติอ่าละออง อะไรก็ไม่มีหลุดล่อนง่ายๆนะครับ ครับ ต่อไปก็คงจะติดกระจกหรือแผ่นอะคริลิกก็ว่าไปนะครับ หลายๆบานครับ ตรงประตูนะครับ หรือว่าต่อไปก็คงจะเป็นฝ้านะครับ จะทำเป็นฝ้านะครับ เพื่อไม่ให้ร้อนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นปูกระเบื้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่วางเขาโครงไว้นะครับ ก็รอติดตามดูนะครับ ว่าจะ ในที่สุดแล้วจะออกมาเป็นยังไงครับ ก็จะอัปเดตให้ดูด้วย เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภาพรวมของตัวบ้านเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก ด้านหนึ่งนะครับ ดูทุกมุมเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นด้านติดกับโรงรถนะครับ อันนี้ก็ไม่มีฝนไม่มีแดดส่องเท่าไหร่ครับ ครับ ทิศเหนือนะครับ ประมาณนี้ครับทิศเหนือ ยัง รู้สึกว่าก็ยังเหลืออีกเยอะครับที่จะต้องทำใส่นะครับ อ๋อรถบังนะครับรถบัง <laughs> ภาพรวมก็อาจจะดูยากนะครับก็ มีสิ่งกีดขวางนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ครับก็ ดู เรียบง่ายดีครับ สวยงามขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ดีกว่าไม่ทาอะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่ทาสีไม่ตกแต่งนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออัปเดตเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ เสร็จเท่าที่ควรนะครับ ก็มาตามคำเรียกร้อง ของเพื่อนๆพี่น้องนะครับและญาติพี่น้องนะครับที่ อยากดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วผมจะทำต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ